มาครับ วันนี้เราพามาชมหมู่บ้านเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮมที่โซนเกาะแก้ว เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ดีไซน์สวย และเป็นหลังมุมพื้นที่กว้าง มีพื้นที่ขนาด 50.5 ตารางวา มีถึง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ออกแบบสไตล์โมเดิร์นผสมมินิมอล ห้องนั่งเล่นกว้างกระจกรอบด้าน ไฟใต้ฝ้าแบบสวยงาม แต่งบ้านสไตล์ไหนก็สวยครับ ในส่วนของห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส และฮูดดูดควัน ท็อปเคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีดำนะครับ เมื่อเปิดประตูหลังบ้านเองก็จะมีสนามหญ้าสีเขียวรอบตัวบ้าน ทั้งซ้ายและขวาก็จะปูหญ้ามาให้แบบนี้เลยครับ หรือถ้าในอนาคตใครอยากต่อเติมเพิ่มก็สามารถทำได้ ในส่วนของห้องน้ำก็จะตกแต่งมาด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน เครื่องสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเลยครับ ต่อไปเราไปดูชั้นที่ 2 กันครับ มาเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom มีประตูกระจกบานใหญ่เพดานสูง และที่เด็ดของห้องนี้เลยคือ มีระเบียงกว้างตื่นมารับลมชมวิวภูเขาอย่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปคือห้องนอนห้องที่ 2 ห้องกว้างวางเตียง 5-6